โอ้แต่แต่เห็นจากคนก็ไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับคือไม่เหลืออย่างเดียวคือผมได้ลองเองเท่านั้นเอง
ต้องต้องต้อง
ต้องถึง
ถึงจะต้องมาเลยนะ
ใช่ถึงต้องมาที่จริงจะมาอยากจะมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนานแล้วครับแต่ผมนี่ติด ติดติดถ่ายเทปติดอะไรมาไม่มีเวลามาอยากจะมาตั้งแต่วันที่เขาคนเขายังไม่พูดถึงเลยด้วย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับช่องคุณป้าขาเลาะนะคะ นี่ใครมาชิม วันนี้อยู่ที่แซ่บซิ่งชลบุรี
อันนี้มันก็จะมี
พีทอีทแหลก
ยำยกรถเมื่อไรออยบินร้อนจะมา
มาชิม
ไอ้บอสตัวมึงใหญ่บาง มันบอกอยากเอาหมัดมีเสิร์ชหน้าพี่ไปพูดเล่นพูดเล่นงงอะไรงงอะไรโอเค ต้องบอกนะเขามีหลายยำยกรถ
พีทเข้ามาชิม ยำยกรถที่ชลบุรี
มีสองไข่ ก็สามไข่จะไข่หม้อ นี่แล้วก็จะมียำแซลมอน ยำปูม้าดองน้ำปลายำกุ้งสดดองน้ำปลายำหอยแครงอันนี้ แค่นี้ และอันนี้ อันนี้ อ่ายกรถทุกอย่างที่จะให้ทีมงานถือไว้อันนี้ยกรถใส่ทุกอย่างเลย เลย เอาอะไรอีกนะ อันนี้เอาอะไรอีกบ้าง หอยแครง ไอ้แหงเอายำหอยแครงนะปลาร้าป่ะ ปลาร้านะร้านละพักนี่ ร้ากับพี่อ่ะ ทุกอย่างเปลี่ยนหมด อืม มี ไม่ล้าหนึ่งล้าหนึ่ง แล้วก็ยำหอยแครงไอ้บีปลาร้าหนึ่ง อ่ะเราไปส่งบิลกันครับเราได้แล้วนะผมก็จะสั่งประมาณนี้ไป นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะไปส่งบิลกันว่า สี่สาม มาเราก็สั่งประมาณนี้นี่ มีทั้งทีมงานและผมกินด้วยครับเราจะได้มาชิมรสชาติจริงๆของเขาและดูความสดของวัตถุดิบเขาด้วยว่า เจ๋งแค่ไหนนะฮะไปกัน ได้เลยครับเราลองกินนะระหว่าง ได้เราก็ทำหมดแล้วก็รอ เราไปเราไป
นี่ทำน้ำยำให้กับน้องพีทนะคะ น้ำยำในเฉพาะพีทอีทแหลกเลยเนี่ย จัดจุกๆให้
อืม
ใช่แล้วก็น้ำยำ
อืม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ผสมน้ำทีเดียว
ไม่ปลาร้าอันนี้ใส่รวมกัน
อันนี้น้องแยกน้ำ
แล้วก็พี่เน
อันนี้ยำเลย
หอยแครงหนึ่ง
ยำเลย
แดงเค็มหนึ่งครับ
น่ารักเลยขนาดรุ่นลูก อารมณ์ดีนี่
อะไรนะคะ
น่ารักน่ารัก
อ๋อ
อันนี้ใส่รวมกัน
ก็ได้คุยบ้างไม่ได้คุยบ้าง แต่แต่หนูจะหนูจะแยกประสาทสัมผัสดี
เออ ถึงว่า เก่ง
เขาคุยดีเขาไอ้นี่ดีไง เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่ เวียง ไม่เวียง ไม่เวียงพูดเพราะรสอร่อยดังนาน ใช่ไหมน้องฝน
และแซ่บดีจริงได้เลย
ล้างปากก่อน
อืม
อืม ชอบแกงอ่ะ อืม ไม่ ชอบเลย
โดเรมอนเหรอ
กุ้งบวกแซลมอนค่ะไม่ใช่ยำโดเรมอนค่ะที่รัก
เออ
ไม่รู้แหละอยู่ร้านพี่ก็ต้อง ต้องเข้าเมืองตาเหลียวต้องเหลียวตาตามนะคะ เราต้องบอกแม่ค้าว่าสามี
อ๋อ
วัดวัดเขาถ่ายรายการอยู่ใจเย็นๆไปใครก็ได้เอาวัดไปกิน เออ
เออ
โอ้ my god ยังขา
ได้เลยครับ
โอ้ my god
ไม่เป็นไรครับ อุ้ย
ฮึบ
ฮึบ
นะคะ
ได้เลยครับ เข้าเหรอ เออก็เปลี่ยนเหมือนมันสวยกว่ามันอาจจะน่ากิน
อันนี้สองนะอย่าเพิ่งนับอย่าเพิ่งนับนะคะ
เชียร์น้ำ น้ำเปล่า โอ้โหทำไมก็ มึงคือกับใครไว้ตอนแรกเรียกพี่อยู่เลย อ๋อเดี๋ยวนี่ อ๋อ ครับสวยงาม ครับ
พี่เขียนคิ้วนานหรือว่า <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นแซวแซวนะแซวแซว
อาจจะประมาณนาน
โอ้แต่แต่เห็นจากคนก็ไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ
เออ
ไม่เหลืออย่างเดียวคือผมได้ลองเองเท่านั้นเอง
ต้องต้องต้องถึงก็ต้องมาเลยนะ
ต้องถึงปากก่อนถึงจะรู้ใช่ถึงต้องมาที่จริงจะมาอยากจะมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนานแล้วครับแต่ผมนี่ติด
เออ
ถ่ายได้ไหม
ติด ติดถ่ายเทปติดอะไรมาไม่มีเวลามาอยากจะมาตั้งแต่วันที่เขาคนเขายังไม่พูดถึงกัน
อ่า
อ่าอ่าอ่า
เลยด้วยแต่มันไม่มีโอกาสได้มา
อ๋อ
จนวันเนี้ย เขามากันหมดแล้วอ่ะเอ้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมช้าไป
เหลือพี่คนเดียวช้าไป
ใช่ผมก็เลยช้าแต่ที่จริงอะผมรู้ตั้งนานแล้วแต่ผมไม่ว่างมา
อ๋อ อ๋อครับ
ฮะ
เมื่อก่อนเราจะมาทำซาเล้งเราก็ทำร้านไง
อืม
ใช่ไหมฮะ
คะใช่เราก็ปรับ
แต่ว่า
เมื่อกี้น้องพีทอยู่บนรถน้องฝนก็แอบ
ไข่นี่
แอบนินทานะ
จริงเหรอนี่ทานอะไรผมบอกบอกได้ไหม
เขาบอกเขากลัวน้องพีทคนเดียวแหละเรื่องกินเนี่ย
อุ้ยจริงเหรอครับ
พี่พีท
กลัวผมเรื่องกินเหรอครับไม่ต้องกลัวแล้วครับ
พี่พีท เดี๋ยวคุยไอ้นี่ในในช่องเราด้วยนะ
ได้ได้ปกติเลยฮะปกติเลย
อ่า
เออ
นะฮะ โอ้โห สุดยอดครับคนเยอะมาก
คุยในช่อง
ดีนะครับที่คุยในช่อง
อ่ะก็ดีสิคะแต่ถ้าคุยที่อื่นอาจจะดีกว่านี้ กุ้ง
เดี๋ยวเราเริ่มยัง เอาแล้วอินเสิร์ตไปก่อนนะ
อืม
สวัสดีนะดี มา
เอาหน้าร้านหน่อย พี่พีทเดี๋ยวขอ
ได้แล้วได้แล้ว เร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะได้ยำต่อด้วย บอสเนี่ยเขารออยู่เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยคนรอเยอะเลย
อันอันนี้กล้องร้าน
ต้องร้านนะรู้ที่มาคนเยอะ ใช่ อ่ะ อะไรบอส ไปยัง ช่วยคิดตังค์ครับนี่นะครับเมนูทั้งหมดที่เราสั่งไปวันนี้ นะครับแล้วไหนคือคืออันไหนเป็นของทีมงานไม่ทีมงานอ่ะเราจะรู้ได้ไง
อ่าถ้ายำลงไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะถ้าน้ำสีเข้มแสดงว่าใส่ปลาร้า
เข้มคือปลาร้าถ้ามองอ่อนคือไม่ปลาร้าอ่าวิธีสังเกตง่ายๆคิดตังค์ครับทั้งหมด
ใช่ ใช่แล้ว
นี่ไงไปที่ตรงนู้นใช่ไหม
อ่าหนูบินพี่พีททั้งหมดที่อยู่ข้างหน้าลองคิดเงินดูซิ
เท่าไหร่คะคะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบบาทครับ
ทำไมคิดเร็วจังอ่ะ
คิดไปแล้ว
อ๋อ
หนึ่งสอง
บวกรอ บวกรอเท่าไหร่นะ
พันสี่ร้อย
ถือถือหน่อยนะ
แปด เก้า
พอหรือเปล่า ตังกูเนี่ยพอหรือเปล่า มาหนึ่งพันสี่ร้อยสิบบาทนะครับ
โอเคเดี๋ยว
จ่าย
เดี๋ยวให้น้อง
ครับหนึ่งพันสี่ร้อยสิบบาทนะครับอากาศแบบริมทะเลริมทะเลชิวๆทานกันดีกว่านะฮะ
รับนะคะพอดีเดี๋ยวมา
พันสี่ร้อยสิบบาทไปทีมงานกด ได้
ปิดฝาเนาะ
ได้
ปิดฝาแล้วเอาช้อนไปนะคะได้ครับขอบคุณครับ
ได้ครับ
ดูแลหน่อยค่ะ ปิดฝาไม่ใช่ตามค่ะ ตายแล้วทีมงานหนู โอ้ยหนูให้เป็นแต่เจ๊เถอะลูก
บรรยากาศ วันนี้นะคะแซ่บซิ่งชลบุรี วันที่พีทอีทแหลกมาเยือน โน่น
ตบมือให้พี่พีชหน่อยสิ โอ้โหเงียบกันจังเลย อะไรเนี่ย กำลัง